สวัสดีค่ะขอต้อนรับสู่ vlog week อยากกินหม่าล่า
Asset equal to when asset equal to
รีบทำงานไม่ใช่อะไร ว้ายดูตั้งใจเรียนมาก เธอเดินลงเลยเดินลงเลย จริง
นี่มอเราสวยขนาดนี้เลยเหรอ
แปลว่าอะไรอ่ะ
เขาแกะสลักเวลา100 ปีเลยนะ
หารร้อยด้วย อะไรที่เจนนี่พูดอะ ธรรมชาติธรรมชาติ ข้าวกลางวันวันนี้นะคะ อยู่ที่โรงอาหาร AU ข้าวมันไก่จานละ50 บาท เมื่อเช้าแต่งหน้าไม่ทันหวีผมไม่ทันทำอะไรไม่ทันเลย เพราะว่าตื่น8:40รถออก9 โมง
เออฉันตื่น8:50
เลิศเลิศเลิศ
เลิกเรียนแล้วค่ะ ได้ของฟรี
ของฝากหน่อยไม่ได้เหรอ
หอมมาก
คนดูยังไม่รู้เลยว่าคืออะไร
อ๋อ มันคือ โอ๊ย
Acting อะ คือก่อนอันนี้เขาเคยให้เยอะกว่านี้นะ เอากุ้งให้มันดูดีหน่อยไหมแน่ We have to work with what we have. ล้างจานไงให้เปื้อนอย่างเงี้ย อันนี้แค่วันแรกเหรอเราเลยของวันแรกเหรอแต่ละมือแต่ละ day เหนื่อย <laughs> คนอาจจะเห็นว่าคลิปนี้ค่อนข้างแบบสเปะสปะนิดนึงนะคะ เพราะว่าสังคมมันหล่อหลอมให้เกรซเป็นอย่างนี้ จริงๆเราก็ไม่ได้รู้ตัวหรอกว่าชีวิตเรามันวุ่นวายขนาดนั้น จนมานั่งดูฟุตตัวเอง คือเพื่อนเราแปลกหรือว่าเราแปลกที่คบคนแปลกอีกทีนึง เอาเป็นว่าใน week นี้นะคะ เราจะพยายามถ่ายให้มากที่สุด เก็บบรรยากาศให้ดูนะคะว่าใน 7 วันอะเกรซทำไปแล้ว100 ล้านอย่าง ฟินอะอุ่นมาก คิดอยู่ว่าคลิปนี้จะพากย์เสียงหรือว่าใส่เพลงอย่างเดียวดี สวยเหมือนกันนะเนี่ย
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่กับแขกรับเชิญพิเศษนะคะ นั่นก็คือ
สวัสดีค่ะ ขอขับรถก่อนนะคะ เราอยากจะมองกล้องเพื่อความปลอดภัย
พี่แจ้งผู้จัดการเกรซเองนะคะ วันนี้เกรซมาเป็น guest speaker ที่มอ ซึ่งอย่าคิดว่ามันยิ่งใหญ่อลังการนะคะ ชุดเกรซมันดูยิ่งใหญ่เอง แต่ว่ามันเกรซไปพูดต่อหน้าคนประมาณ 20 คนเองก็เลยไม่เก่งมาก <laughs> เออ นั่นแหละ อันนี้คือยังไม่ทาลิปนะคะ มันก็เลยแบบจะจางนิดนึง มาพาพี่แจงดูมอ อันสวยงามของเรา
ใหญ่มาก
พี่ระวังนะระวังมาบุ่มบ่ามมาวาบวาบมา
จึงโอ้ยนี่คันโอเค ขวา ขวา
จริง มอเราให้ความสำคัญกับความสะอาดมาก
เห็นหน้าแล้วนะคะ
<laughs> สุดสวยแล้วเนี่ย เราแต่งตัวเต็มกันมากเลยนะ อันนี้คืออันนี้เกรซแต่งตาม
ใช่
personal color นะคะ เป็นสีน้ำตาล นี่จิวเวลรี่เป็นสีทอง
วันนี้แต่งเหมือนเป็นคุณครูรับเชิญไหมเหมือนปะ
ใช่ ใช่แล้วดูเพื่อนๆแต่งนะ
ไม่ใช่คุณครูแบบว่า
หนึ่ง สอง สาม สวัสดีค่ะ ไม่ตื่นเต้น ชิวๆพีชยากกว่านี้ อ๋อ อะไรนะคะ อ๋อ โอเค ปล่อยน้องมาแล้ว โอเค All the social media platforms for about 8 years now. Ever since I was 12 years old, I have been working for such a long time, and the work experience has taught me a lot of things. What type of content I create changes. So and it started shifted into vlogging style, which shows how I ดำเนิน with my life. ชื่อเนฟชื่อเนฟ
ชื่อในวงการ AK AK ส้มจี๊ด
เกรซไม่เต้นเลยอ่ะ พี่แจง say hi ค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ตอนนี้เราอยู่ที่ห้างนะคะ
เราอยู่ที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะคะ เรามาจากที่เอแบคค่ะ แล้วเราก็มาลุยงานกันต่อ
<laughs>
แล้วก็ขับมาชั่วโมงครึ่ง
ยา
ถ้าเกิดว่าไม่หลงอาจจะ1 ชั่วโมงก็ได้อยู่ดีใช่เราหิวมากเราขอกินก่อนแล้วเราค่อยไปช้อปปิ้ง
<laughs> หิวมาก จริง โอเคเจอกัน
เอาจริงนะ พวกเราอยู่ด้วยกันทีไรจับเมาฉ่ำมาก คุยบนรถเป็นชั่วโมงแล้วนะ ก็คือยังไม่หมดเรื่องคุยสักที เกรซพาพี่แจงมาซื้อของเข้าหอกัน แล้วนี่ก็เป็นเหยื่อทาสการตลาดนะคะ พี่แจงป้ายยาอะไรมาเกรซก็ซื้อหมด ยังมาโดนป้ายยาแชมพูสระผมอีก คือเกรซเดินผ่านบูธของ Head and Shoulders 2 in 1 พอดี ที่นี่เขามีให้ตรวจสภาพหนังศีรษะและเส้นผมฟรีโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย แล้วก็มี hair expert มาช่วยวิเคราะห์ด้วย เป็นไง tie-in เนียนไหมพี่ hair expert เขาก็จะเอากล้องมาซูมหนังศีรษะของเกรซว่ามีปัญหาอะไรบ้าง ซึ่งจะเห็นจากกล้องเลยว่าผมเกรซมันมาก ถึงแม้ตอนนี้จะยังไม่มีรังแคแต่ว่าเสี่ยงกับการมีรังแค มากๆในอนาคต ซึ่งอาจจะส่งผลให้เกิดผมขาดหลุดร่วงด้วย หลังจากนั้นก็มาฟังเสียงของผมกันนะคะงงอะสิว่าทำไมถึงต้องฟังเสียงของผม เขาก็จะอัดเสียงตอนหวีผมเรานะคะ แล้วก็เอาไปเทียบกับเสียงของผมสุขภาพดี คือถ้าผมสุขภาพไม่ดีเนี่ยจะเส้นถี่เยอะมาก แล้วก็เสียงก็จะกระตุกกระตัก ซึ่งผมเกรซเนี่ยก็กระตุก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 ก่อนหน้านี้เกรซไม่เปิดใจกับแชมพูรักษารังแคเลยเพราะว่าเคยใช้แล้วผมแห้งมาก เกรซก็เลยแบบหยุดใช้ไปเลย แต่ว่าอันเนี้ยแชมพูรักษารังแคของ Head and Shoulders เขามีนวัตกรรม 2 in 1 ทั้งแชมพูและครีมนวดในขวดเดียวกัน ประสิทธิภาพในการขจัดรังแคเท่าเดิม แต่ว่าไม่ทำให้ผมแห้ง มีครีมนวดที่ช่วยบำรุงไปในตัว
เมื่อซื้อ Head and Shoulders สูตรหรือขนาดใดก็ได้ ครบ 349 บาทต่อใบเสร็จ สามารถนำไปแลกเซตหวีกับแผ่น Hair Check 2 in 1 ได้ฟรี
เดี๋ยวในอาทิตย์นี้เกรซจะมาทดลองใช้ให้ดูนะคะ
นี่ พวกเรานี้มันนักคอนเทนต์จริงๆเลย
คอนเทนต์ได้คอนเทนต์
เออจริง
เราก็ต้องเป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้วยอย่าลืมติดตามนะคะ
ถูกต้อง
คือคนอื่นอ่ะถ่ายรูปกับเกรซเยอะมาก เราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมพี่แจงไม่ได้ถ่ายบ้าง ก็เลยบอกเขาว่าถ่ายให้ด้วยนะคะ
เออนั่นน่ะดิ เออ เราก็เลยได้รูปคู่กันมาอย่างนี้นะคะ
ใช่ที่บูธนะคะ Head and Shoulder นะคะ
โอ้ยน่า eat มาก
ได้ เอาเยอะๆเลย
Oh my god We have this ใบโพ อันนี้เป็นบูโกกินะคะ เอ๊ะคืออะไรอ่ะ ข้าวอ่ะ
ในนี้เรียกว่าข้าวเลยนะคะ
ข้าวยำค่ะบิบิมบับบิบิมบับ
ข้าวยำบิมบิมบาบเออ
นั่นแหละมาแล้วครับพี่น้อง รับทำไหมครับเพื่อนๆ
ตอนนี้ฉันกินอะไรก็อร่อยไปหมดแล้ว
วันนี้นะคะเกรซจะไปถ่ายคลิปย้ายคอนโดกับเคลลี่นะ อันนี้น่าจะอัปโหลดหลังจากไม่รู้ว่าได้อัพยังไม่แน่ใจ แต่ว่าได้ดูกันแน่นอนนะคะก็จริงๆ อันนี้เป็นวันที่2นะที่เกรซไปจัดห้องเคลลี่ วันแรกได้แค่ต่อเก้าอี้กับซื้อของ2อย่างแค่นี้เลย แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะพยายามจัดให้มันเสร็จนะคะเราจะได้แบบว่าหมดเวรหมดกรรมกันสักที จะได้เป็นห้องที่ดูสวยสักที ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายโมงครึ่ง นะคะทุกคนเรานัดเคลลี่ไว้กี่โมงบ่ายโมงอาหารเช้าสำหรับวันนี้นะคะใจแอนฝรั่งกินข้าวไม่ทันปอกผลไม้ไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนี้ ได้ยินเสียงฟองร้องมั้ย นี่เอาไปใส่ในห้องน้ำนี่น่าจะวางบนแบบโต๊ะเครื่องเขียน ส่วนอันนี้ในตู้เย็นคิดให้หมดแล้วเนี่ยทำไมฉันเป็นพี่ที่ดีขนาดนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเคลลี่ไม่ได้ให้บีบอะไรฉันเลยเคลลี่แค่อยากได้โฟมล้างหน้าเราไม่น่าเจอโฟมล้างหน้าที่นี่ ตะกร้าใส่ของเพิ่มเติม 25 บาทโอ้ยจานน่ารักอ่ะ 20 บาทเอาไป Okie dokie, we got our goods. Let's head to our condo. เมื่อกี้เกเพิ่ง จัดโต๊ะเครื่องแป้งไปเสร็จนะคะ เหนื่อยมาก เราก็เลยมานั่งตัดคลิปต่อ เป็นคลิปที่เราลง TikTok นะคะขนตาสะพรึงสะพรึง สามารถไปดูได้นะคะที่ TikTok ลืมชื่อ TikTok ตัวเองแต่จะขึ้นให้ ทำไรอะ ทำไรเหรอ อ๋อกะชั้นวางหนังสืออยู่ตรงนี้ไซส์ประมาณ160 เซนติเมตร
ทุกคนคะ ตอนนี้เราอยู่ที่เจวันนะคะ ซึ่งกินเสร็จแล้วลืมถ่ายนะเนี่ยนี่ ตอนนี้คุณอยู่กับเสริมสวย Academy นะคะ อย่างแรกเราจะลง lip liner ก่อน กบขอบปาก อย่างต่อไปนะคะ เราจะใช้ lip matte นิดนึงตรงกลางก่อน ต้องสแกนเลยนะคะ <laughs> ต่อด้วยลากานะคะ เป็น lip gloss โทนสีส้มๆ กว่าจะเสร็จ แล้วเราก็จะได้ลิปแบบนี้ค่ะ สวยไหม ตอนนี้เป็นเวลาตี 2เราเพิ่งถ่ายคลิปเสร็จนะคะ ทุกคน โอ้ยเหนื่อยมาก
วันนี้ได้ฤกษ์งามยามดีมากที่จะสระผมนะคะ เพราะว่าผมเน่ามากฉันดองมาประมาณ3วันแล้ว ซึ่งก็ถือว่าได้ฤกษ์งามยามดีนะคะ ในการใช้แชมพูใหม่ที่ได้มาจาก Head and Shoulders มือน้ำเย็นนี่เกก็ใช้ครั้งแรกเลยนะคะ วิหอมมากน้องคนนี้เขาประสานทั้งแชมพูแล้วก็ครีมนวดในหนึ่งเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นเกไม่ต้องบำรุงต่อเลยวิหอมจริงๆ เดี๋ยวเกจะมาใช้แปรงที่ Head and Shoulders เขาแถมให้ที่บูธด้วยนะคะอันนี้เป็นลายของน้องชาร์ลอตด้วยน่ารักมาก
จะสงสัยไหมว่าแปรงตัวเนี้ยเกรซได้ฟรีมาจากไหน เกรซได้มาจากบูธของ Head and Shoulders เนี่ยแหละ ถ้าซื้อแชมพู Head and Shoulders ครบ 349 บาท จะได้เซ็ตแปรงสระผมของน้อง Charlotte แถมแผ่น Hair Check 2 in 1 ด้วย เอามาเช็คสภาพผมเองที่บ้าน เกรซซื้อครบ 349 บาทปุ๊บก็เอาใบเสร็จมาให้พี่พนักงาน แล้วก็เขาจะให้เล่นเกมปาเป้า ถ้าครบ 100 แต้มปุ๊บจะได้ของเล่นสุ่มของน้อง Charlotte เพิ่มอีกด้วย
รู้สึกว่าผมไม่แห้งจริง ถ้าเป็นแชมพูขจัดรังแคที่เกเคยใช้อะหลังจากที่ล้างเสร็จอะจะรู้สึกเลยว่าแบบจับไปแล้วมันจะสากมาก แต่อันนี้คือผมนุ่มมาก นุ่มกว่าแชมพูปกติที่เกใช้อีกหอมก็ไม่ต้องบำรุงต่อเลย เพราะว่าแชมพูแล้วก็ครีมนวดเขารวมอยู่ในขวดเดียว เดี๋ยวเกรซจะไปลองเป่าผมดูนะคะ ว่าผมจะนุ่มจริงไหมหรือเขาแค่หลอกลวงหรือเปล่าพรึบ transition ให้ได้ไหมคะ ผมนุ่มมาก สลวยสวยพริ้วไหวด้วย Head and Shoulders นะคะ ไม่เคยเจอแชมพูขจัดรังแคที่ทำให้ผมนุ่มขนาดนี้ นี่น่าจะเป็นครั้งแรกเลยที่เกรซเห็นแชมพูขจัดรังแคกับครีมนวดมารวมตัวอยู่ในหนึ่งเดียวกันเดี๋ยวจะลองสระอีกทีใน week นี้นะคะเพื่อนๆจะได้เห็นอีกแน่นอน วันนี้ขอไปนอนก่อน บ๊ายบาย ตาจะปิดแล้ว
สวัสดีเช้าอันสดใสค่ะ 4:30 <laughs> คือเกรซตั้งนาฬิกาปลุกไว้ตอนเที่ยง นอนไปตอนตี 4 8 ชั่วโมงก็คิดว่าเที่ยงตื่นและสดใส สรุปฝันดีนอนต่อถึงบ่าย 2ก็ฝันมันดีอยากให้story มันแบบ run ยาวๆอะแล้ววันนี้คือแบบฝนตกทั้งวันเหมาะกับการนอน คือถ้าเรากลับไปนอนมันก็จะเสียเวลาชีวิตกันไป แล้วก็เลยแบบกึ่งๆนอนกึ่งๆทำงานอยู่ตรงนี้นะคะมา2 ชั่วโมง <laughs> เออมันเลือกไม่ได้อะ
วันฝนตกกับชานี่คือ the best อันนี้เกรซไปขโมยจากโรงแรมมานะคะ เป็นกลิ่นคาโมไมล์ โลกลิ้น อันนี้เดี๋ยวเกรซจะมาถ่าย TikTok รีวิวกันนิดนึงนะคะ รีวิวมาสคาร่า นี่คือ outfit of the day เป็นโทน feel แบบน้ำตาลน้ำตาล elegante ได้อยู่ไหม ดูผู้ดีไหม ไปดูคลิปเต็มเกรซได้นะคะที่ TikTok แล้วน่าจะใช้เวลาถ่ายสักประมาณชั่วโมง ชั่วโมงครึ่ง2 ชั่วโมงอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวเจอกัน มีคนขอมาเยอะมากว่าลุคนี้แต่งยังไง เดี๋ยววันนี้เกรซจะมาโชว์ให้ดูถ่ายคลิปเสร็จแล้วค่ะทุกคน โอ้หิวมาก ถึงจะเห็นว่าคลิป TikTok อะยาวแค่ 2 นาที เกรซถ่าย 2 ชั่วโมง very dedicated <laughs> นี่ทุกคนทุกคนชอบ makeup look เกรซไหมมันเป็นโทนน้ำตาลน้ำตาลแล้วเกรซรู้สึกว่ามันเข้ากับเกรซมากเลยอะเลิศเลิศเลิศคอนแทคเลนส์ตัวเนี้ยมันทำให้ตาเกรซดูโตแบบปรึ้งมาก เพราะว่ามันใหญ่กว่าลูกตาเกรซนะคะ เป็นสีน้ำตาลแบบธรรมชาติธรรมชาติแล้วทิ้งพิกัดให้ไว้ใน description box หลังถ่ายคลิปทุกคลิป สภาพโต๊ะต้องเป็นประมาณนี้ แล้วค่อยมาเก็บ แพ็คของกลับบ้านกัน ทุกคนแกคิดว่าแกต้องสายตาไม่ดีมากๆแน่เลยอะเมื่อกี้แกแบบถอยเข้าถอยออกพยายามจอดให้มันตรงใช่ไหมแล้วออกมาจากรถเออคิดว่าตรงอะนี่คือภาพนี่คือตรงของเกรซเกรซรีบไหมเกรซหิวมากกินได้ทั้งบ้านแล้วเนี่ย คือเกรซตัดสินใจไม่ถูกว่าเอาไหนดี แล้วพี่แคชเชียร์บอกว่าแคชเชียร์จะปิดแล้วนะคะ ก็เลยซื้อมาหมดเลย แล้วค่อยเลือกที่บ้าน วิธีคนรวยหรือเปล่า ไม่ใช่ ใช้เงินแบบไม่คิด มีใครได้บอกเกรซตอน 15ไหมว่าอยากมีเตียงสองชั้น มันปวดเข่า เอ้า มาทำงานกันค่ะทุกคน น้องเท่มากรูปผมทุกคนดูรูปผมยัง ทุกคนเห็นรูปผมยัง เฮชันเก่งมากเฮชันเก่งมาก เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมได้ทำงานยัง We are here again on the car.
เกรซเพิ่งกลับมาจากอีเวนต์นะคะ แล้วเข้าเมืองกันอีกแล้ว เข้าเมืองกันวุ่นมากเลยอะเหมือนดูดพลังชีวิตเกรซไปหมดเลยอะ <laughs> จริงๆเกรซเป็น extrovert นะ แต่ว่าพอโตขึ้นรู้สึกว่าเริ่ม introvert ขึ้นเรื่อยๆ การที่คุยกับคนมันใช้ energy เยอะมากเลยนะทุกคน แต่สนุกสนุกมาก โตเกรซแบบถึงแม้จะไม่รู้จักใครเลยอะไม่เคยเจอใครมาก่อน แต่ว่าแบบมันรุ่นราวคราวเดียวกันไง ทุกคนแบบน่ารักกันมากๆอะแล้วนี่จะเป็นข้าวมื้อแรกของวันนะคะ เป็นซุกี้แห้งจากร้านโปรดเกรซมันเป็นร้านแบบ feel clean clean อร่อยมากทุกคน คือเกรซไม่ได้กินอะไรมาทั้งวันเลยอะเพราะว่าแบบกลัวเข้างานไม่ทัน <laughs> ก็เลยแบบเลือกแต่งหน้าไม่กินข้าว แต่ในงานมันมีข้าวให้ขอกินคำก่อนไหมขอข้าว
คาร์โบไฮเดรตมันอร่อยอย่างนี้นี่เองฟินอะได้ยินเสียงผักปะมันกรุบกรุบกรุบจริงๆที่อีเวนต์อะมันมีทั้งของคาวของหวานให้กิน แล้วของหวานอร่อยมาก แต่เกกินไปแค่คำเดียวขอกลับเข้าไปในงานใหม่ได้ไหมคือตอนนั้นมันเกรงกิเลสกะมากแล้วมันแบบทุกอย่างมันตื่นตระหนกไปหมดอะเราเข้าไปโดยไม่รู้จักใครเลยอะแต่โชคดีของเราไหมก็คือเรารู้สึกว่ามีหลายคนที่รู้จักเราเขาก็เลยทักเราก่อน แล้วเราก็เลยเริ่ม conversation ได้ง่าย อาจจะเป็นเพราะเราอะเป็นคนมีเสียงไม่จริง คือเขาน่ารักกันมากเลยอะทุกคนชวนคุยกันหมดเลยอะมันก็เลยไม่เกร็งอย่างที่เกรซคิด คือก่อนหน้านี้เกรซไม่ชอบไปงานอีเวนต์เลยเกรซรู้สึกว่าเกรซ insecure รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้สวยเท่าเขาไม่ได้แบบเด่นอะไรเท่า KOL ที่ไปงาน get ปะแล้วมันก็เลยทำให้เราแบบเอ๊ะตอนถ่ายรูปเราก็ไม่มั่นใจเราไม่มั่นใจกับอะไรเลยอะแต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วแต่ก็จ้างได้นะคะชอบชอบมากเลยชอบชอบ เหมือนดูหนังไหม
เหมือนก็ได้
แกมาซื้อเต่าบินก่อนกลับ คือเมื่อวานอะที่แกมาถ่ายคลิปใช่ปะคือแกทำคลิปหาย แกทำหายเป็น 30 คลิปอะแล้วแกก็เศร้ามากทุกคน เพราะว่าแบบมาฟุตเยอะมากเลยอะที่เราอยากจะให้เพื่อนๆได้ดูอะแล้วเราทำหายอะเราเผลอไปลบตอนที่แบบว่าเคลียร์เมมอะตอนถ่ายรูปในงานอีเวนต์วันเนี้ยน้อยอะคิดว่าวันนี้ I deserve เต่าบินเพราะว่าโอริโอปั่นของโปรด I think I deserve this Day สักอย่างวันที่เท่าไหร่ไม่รู้ วันนี้เรามาเรียนใจชอบ Data Science เราจะดูกันว่าใครจะแบกเอาไม่ใช่
ใช่ค่ะ
แต่เราก็ทำแค่อีเวนต์เดียวไม่ใช่เหรอ มันจะขึ้นพุ่งไปทางนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปทางทีวีโชว์เอ๊ะไม่ใช่
เป็น food กับพวก
สิ่งที่น่าสนใจคือไอติม อันเนี้ยคือตัดทิ้งไปก่อน
อ๋อโอเคฉลาดมาก
ครับผม
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้5โมงแล้วนะคะ เรามาอยู่ที่ตลาดนัดเดโล ซึ่งมันเป็นตลาดนัดที่เดียวที่อยู่แถวนี้นะคะ มาหาอะไรกินกัน ตอนนี้เพื่อนๆเกรซไม่อยู่ด้วยนะเฮ้ยเหงา เขาไปซ้อมงานของมหาลัย เกรซลาออกแล้ว ก็เลย หิวมากอะแบบทั้งวันกินได้แค่มื้อเดียวโยเกิร์ต ซึ่งอย่าเรียกว่ามื้อเลย ขอบคุณค่ะ มื้อนี้เกตมีแคนตาลูป30 บาทข้าวคลุกกะปิ 50 บาท น้ำเต้าหู้อีก 12 บาท แล้วก็ขนมโตเกียวอีก 20 บาท ฟินคือจริงๆ ตอนนี้เราถึงหอแล้ว แต่ว่าไม่ไหวจะเป็นลม ก็เลยขอกินก่อน ขนมโตเกียวสักหนึ่งคำไส้หวาน โอเลี่ยนเลยอะพอหอมปากหอมคอ ไม่เอาสั่งเยอะนะคะกลัวอ้วนแค่นี้ก็อ้วนพอแล้วเนี่ย ทุกคนคะเรากำลังตัดสินใจนะคะว่าเราจะไปกินหม่าล่ากันตอน5 ทุ่มหรือเปล่า ปล่อยฉุบตัดสินใจถ้าสมมติฉันชนะก็ไม่ต้องไป ถ้าสมมติเธอชนะก็คือไปสามเป้านะเป่ายิงฉุบ เป่ายิงฉุบ เป่ายิงฉุบ ไม่ต้องไปไหนเธอบอกเธอไปกินข้าวที่ห้องได้
ก็ได้ ใจเราแค่เรียกร้องหมาล่านะ
คุณจัด เรามาอยู่ที่ได้ไงนะคะ ตามใจเพื่อนที่สุดเลย แล้วประเด็นนะคือคนนี้ต้องไปซ้อมต่อพรุ่งนี้เช้าตื่นตี 5:30
และตอนนี้กี่โมง
5 ทุ่มครึ่ง
ความหิว
<laughs> อุ้ย มาหม่าล่าทีไรเกรซกินแต่ผักกับเต้าหู้เขาไม่มีอกไก่นี่เป็นร้านหม่าล่าเดียวที่อยู่แถวนี้
จริงอ่ะ
มันกินน่ารักอ่ะ
ฉันเหมือนชอบ feel อะเคี้ยวแล้วเก็บไว้ก็คนแก่
<laughs> มันชิมังอะ
คนอื่นคนเป็นคนอื่นก็คือจะมีแบบว่าทะเลาะกับแฟนไหมทะเลาะกับเพื่อนมีดราม่า
อืม
ไปแล้วมีแต่ติด
เพราะชีวิตฉันมีเท่านั้น สวัสดีนะคะ ตอนเช้าเช้าไหมบ่าย 2เพิ่งตื่น วันนี้เกรซกลับมาบ้านนะคะ ทุกคนมาพักผ่อนหย่อนใจ ช่วงนี้มันเป็นแบบวันหยุดยาวไง ยาว2วัน ทุกครั้งที่เกรซกลับบ้านอ่ะมันจะมีอาหารให้สั่งเยอะมาก เพราะว่าแถวหอคือทุรกันดารไม่มีอะไรให้สั่ง อันนี้คือร้านโปรดเกรซช่วงนี้นะคะ ชื่อร้านว่าห่มผักใครอยู่แถวบางนา สั่งกันมาได้นะ อร่อยมาก The price is reasonable อ่ะทุกคน ในเมืองอ่ะ โอ้โหจานละ150 200 อันนี้คือแบบไม่ถึง100มั้ง นี่นี่นี่ทุกคนมันเป็นแบบ vegetarian นะไม่มีเนื้อสัตว์ จะกินยังไงให้งามเนี่ย เราไม่ต้องเป็นนิ้วก้อยตลอดเลยสะดุดพื้นสะดุดอะไรไม่รู้แต่สะดุดพื้น
For sponsoring today's video and for keeping myself and others safe online.
So please don't cry 약속할 테니 เอ้ยออกจากราชบังไม่ได้เลย
เพิ่งหนีบผมคลายแล้ว แต่ผมก็ยังนุ่มอยู่นะคะ เพราะว่าอะไรใช้ Head and Shoulders ค่ะ
อ๋องงมากเลยอ่ะ ตอนนี้พวกเราหิวมาก
ให้ทายเรามาอยู่ไหนอีกแล้วบรรทัดทองใน1อาทิตย์มี7วัน เราอยู่บรรทัดทองไปแล้ว8วัน
ตอนแรกว่าจะปิดแล้วนะคะเพราะว่าจะไม่มา
เอาเถอะเอาเถอะ
ไม่แต่ฉันน่ะเกรงใจเพื่อนไงถูกไหม
เป็นเพื่อนที่ดี
อุ้ยอย่าหยิกหลังหยิกหลังอ๋อไม่
งงว่ะ
ถ่ายวิดีโอ Day one again รอบที่4 ล้าน 5
ไม่มีใครกินเลยกินคนเดียว เอาเหอะไม่มีใครกินด้วย นมด้วย
แล้วว่านมทำมาจากอะไร
ไหนลอง รสชาติดีแม่วัวพันธุ์ผสมผิวสีขาวลายจุดสีดำอยู่นิวซีแลนด์เหมือนได้กลิ่นความเป็นไทยอยู่
เป็นวัวที่แบบมีความสุขได้ฟังเพลงทุกเช้า
พนักงานเดินเอาคาร์เนชั่นมาให้ดู เพ้อครับ
กลับถึงหอแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเกรซจะรีบอาบน้ำนอนเพราะว่าพรุ่งนี้ไม่เรียนเช้าบ่ายแต่ตอนนี้ตี 4:30เลิศไม่ไหวแล้วเมื่อเช้าเกรซก็สระผมเรียบร้อยแล้วนะคะด้วย Head and Shoulders ผมนุ่มมาก หลังจากที่เกรซใช้ Head and Shoulders มาตลอดทั้งอาทิตย์นะ รู้สึกชอบมากแชมพูรังแคปกติต้องใช้แบบต่อเนื่องนะคะ ไม่สลับสูตรไปมาเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพมากที่สุดเกรซเคยลองของแบรนด์อื่นมาแล้วนะคะสระอาทิตย์เดียวผมก็เริ่มแห้งแล้วแต่สรุปผมนุ่มแบบจนน่าแปลกใจอะ <laughs> รู้สึกว่าผมมันพริ้วไหวดั่งสายน้ำเดินไปทางไหนทั้งวันเนี้ยเกรซแบบ ใครมีปัญหาเรื่องรังแคใช้แชมพูตัวไหนแล้วผมแห้งมากลองเลยตัวนี้เหมือนสร้างมาสำหรับคุณละค่ะและสุดท้ายนี้นะคะสำหรับใครที่อยากจะไปตรวจสภาพหนังศีรษะหรือว่าเส้นผมต่างๆฟรีสามารถไปได้ที่บูธของ Head and Shoulders เลยนะคะหรือสำหรับใครที่แบบเอ๊ะรู้สึกไม่สะดวกสามารถใช้แผ่น Hair Check 2 in 1 ของ Head and Shoulders ได้นะเช็คเองได้ที่บ้านเลย
นอกจากผมไม่มีรังแคยังผมนุ่มมากอีกด้วย
สามารถหาซื้อ Head and Shoulders ทั้ง 3 สูตรนี้ได้ที่ Tops หรือว่าห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลยนะคะ Vlog week 7 วันขอจบเลย ไม่ได้ บาย <laughs>